ระบบขับถ่ายของเราดี ทุกอย่างจะดีขึ้น อย่าให้ระบบขับถ่ายของเรามีปัญหาแล้วค่อยดูแลนะครับ โอ้เยอะนะ นี่ทุกคนนะครับพอดีกำลังมาหาดูในเรื่องของ ผู้ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายพอดีตัวเองมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย ปัญหาก็คือ สองสามวันถ่ายครั้งสุดท้ายทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่นมันไม่ร่างกายนะครับมันอึนๆไม่สดไม่ใสนะทั้งวันแล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพื่อนๆบอกว่า ให้หาตัวนี้มาลองดู บอกว่า ดีมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปลองนะครับแต่อ่านสูตรผสมเมื่อสักครู่นี้เนาะ น่าสนใจโอเคงั้นจัดไปครับทุกคนครับ สุขภาพเราสำคัญที่สุดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ระบบขับถ่าย ถ้าระบบขับถ่ายของเราดี ทุกอย่างจะดีขึ้นอย่าให้ระบบขับถ่ายของเรามีปัญหาแล้วก็ดูแลนะครับ จะลองใช้ตัวนี้เดี๋ยวดีอย่างไรมาเล่าให้ฟัง ติดตามตอนต่อไปนะครับ